ไม่ต้องขายผมจัดมาให้แล้วครับ มาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้กันสักหน่อยนะครับ ตัวแรกที่วางไว้ให้นิวคาสเซิลเนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าบอร์นมัธเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยหลังรั่วจัดเมื่อวานนี้โดนไปถึงสี่ตุงนะครับ ตัวนี้ก็พลาดไป และสำหรับตัวที่สองอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านะครับอาร์เซนอลขึ้นนำแอสตันวิลล่าก่อนสองประตูต่อศูนย์จากนั้นมาโดนตีไข่แตกและก็ตามเสมอจบเกมเสมอกันไป สองสอง นะครับสองตัวนี้ก็พลาดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกัน แต่สำหรับตัวที่สามนะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโวกบวกเชื่อว่าโวกบวกจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกไม่ขาดก็เป็นไปตามที่คาดนะครับแพ้บาเยิร์นแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป สามสอง นะครับตัวนี้ก็เข้าวินกันไปเต็มๆนะครับและสำหรับตัวสุดท้ายนะครับให้ไปมองบนในคู่สตุตการ์ดนะครับก็เต็มกราฟเต็มเพดานนะครับทุกคนเมื่อวานนี้บวกลบคูณหารแล้วก็ยกยาวเจ้ากันไปนะครับเมนูเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดูจากโปรแกรมตารางบอลแล้วนะครับก็จะหยิบยกตัวที่น่าสนใจมาฝากทุกคนแล้วกันตัวแรกเลยแล้วกันนะครับให้มองไปที่แมนยูได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางฝั่งของไบรตันนะครับคู่นี้อยากให้ไปโฟกัสที่ทางฝั่งของแมนยูจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าในนัดล่าสุดพวกเขาจะเพิ่งชนะมาได้แต่ก่อนหน้านั้นในศึกแดงเดือดเขาก็ยังเสมอกับทีมใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูลมานะครับสองประตูต่อสองหลังจากนั้นมาลุยในศึก เอฟ เอ คัพอีกครับเจอทางฝั่งของอาร์เซนอลก็เอาชนะทางฝั่งของอาร์เซนอลมาได้นะครับในการดวลจุดโทษนัดล่าสุดนะครับเด็กแม่งมีของทุกคนอามัดดียันโรนะครับมากดแฮตทริกทำให้แมนยูพลิกกลับมาชนะวูฟไปถึงสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของไบรตันก็ต้องบอกตรงนะครับว่าฟอร์มไม่ได้ขี้ริ้วขี้เลในนัดล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะอิปสวิชได้นะครับแต่ในเรื่องของแรงจูงใจและโมเมนตัมเวลานี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของแมนยูจะดีกว่านะครับมีเยอะกว่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับแมนยูได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยไล่บี้ไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แมนยูได้เลยนะครับและสำหรับเมนูที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest พบกับ Southampton คู่นี้ถ้าหากว่ามองในเรื่องของกำแพงและกระแสต่างประเทศที่มีการไหลขึ้นให้กับทางฝั่งของ Nottingham Forest แบบนี้เนี่ยสวยจัดๆเลยนะครับบวกกับฟอร์มวันนี้นะครับทางฝั่งของ Nottingham Forest ดีกว่า Southampton อย่างแน่นอนนะครับ Southampton เนี่ยโอ้ยแรงจูงใจวันนี้แทบไม่เหลือนะครับ Nottingham Forest เองต่างหากวันนี้เนี่ยพวกเขามาไกลเกินฝันแล้วนะครับและถ้าหากอยากฝันไปต่อเนี่ยวันนี้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ Nottingham Forest ได้เลยนะครับและสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้ผลงานไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสที่สเปอร์จะดีกว่านะครับยังเชื่อว่าเกมรุกทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยยังดูดีกว่านะครับมีทั้งแบรนแนนจอห์นสันนะครับแล้วก็โดมินิกโซลันเก้ซอนฮงมินสามประสานนะครับในแนวรุกวันนี้นะครับเชื่อว่าจะผลิตสกอร์ใส่เอเวอร์ตันได้นะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สเปอร์ได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสามตัวที่จัดไปให้ถูกอกถูกใจไหมครับถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยก็จัดตามกันได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนและสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ